โหทุกคน นี่ครับมันลอยฟ้าจริงๆอันนี้ไม่ใช่ CG นะไม่ใช่ CG จริงๆนะทุกคนเนี่ยมันกระเกียบจริงนะครับนี่ เป็นมาม่าจริงครับ คือแบบ มันเป็นมาม่าลอยฟ้าที่มันดังอยู่ในช่วงนี้นะครับ เราใส่น้ำแล้วเราจะมาเริ่มกินกันเลยนะครับ ครับ โหแข็งมากทุกคนกรอบนะครับ แล้วมันก็มีความนิ่มๆอยู่นะทุกคน เพราะว่ามันโดนน้ำต้มยำไปแล้วนะครับ มาดูกันว่ารสชาติเป็นไง โอ๊ย ติดเส้น นี่ฮะท่านผู้ชม กรอบๆเลย enjoy อันนี้ไม่ได้โม้เลยนะครับอร่อยมาก มีความกรอบ ของเส้นนะครับแล้วก็มีความแซ่บต้มยำก็มีความนิ่มนะครับของเส้นอยู่ อร่อยมากทุกคน เกี่ยวกับน้ำต้มยำนะ ผมจะทำยังไงกับอันนี้ดีเนี่ย ตรงนี้ยังแข็งๆอยู่เลยนะครับเพราะว่า ตรงนี้มันไม่โดนน้ำครับอันนี้มันไม่โดนน้ำ อร่อยมากทุกคน นี่แข็งจนสามารถเลื่อนได้เลย โอ้ยร้อนร้อนร้อน นี่ คำใหญ่ๆนะครับ น้ำนึงนะขอไปปิดประตูแป๊บ โอเค มาแล้วนะครับ มันอร่อยมากทุกคน แต่ว่า ถ้าจะให้อร่อยมากกว่านี้นะครับผมว่า ต้องกินกับน้ำต้มยำนะท่านผู้ชม เพราะว่าเนี่ยน้ำต้มยำนะครับมันจะทำให้มีรสชาตินะครับ ตัวเส้นเนี่ยมันจืดนะครับถ้าเรากินเปล่าๆเนี่ยมันจะไม่อร่อยนะครับมันจะจืดชืดนะครับมันจะไม่มีรสชาติอะไรเลยนะครับอุ้ย นะครับถ้าเราใส่น้ำต้มยำนะครับ มันจะมีรสชาติมากขึ้นนะทุกคน มันจะเผ็ดมากขึ้นนะครับ มันจะมีรสชาติมากครับ อร่อยมาก แป๊บนึงนะ นานขนาดนี้แล้วมันยังไม่หายกรอบอีกทุกคน โห สุดจริง นี่ มันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่ แต่เราอย่าทิ้งไว้นานนะท่านผู้ชม ไม่งั้น ตัวข้างล่างเนี่ยมันจะนิ่มนะครับ แล้ว ตัวข้างบนเนี่ยมันจะ หัก ครับ มันจะหล่นลงมาตามนะท่านผู้ชม ผมไม่ค่อยเห็นเหมือนกันว่าตอนไอ้ข้างล่างเนี่ยมันนิ่มหมดแล้ว มันจะเป็นยังไงนะครับ แต่คือเราห้ามทิ้งไว้นานๆ น้ำกระเด็น เอามา อันนี้อร่อยจริงๆครับ ไม่โกหกนะครับ สัญญาณของ สัญชาตญาณของไม่ได้โม้ไม่ใช่ ผมจะทำอะไรกับยังไงกับข้างบนนี่ เอาน้ำมาใส่นะครับ ถ้ามันนิ่มๆว่า ถ้ากินข้างบนแบบ เปล่าๆเนี่ยอาจจะ อืดได้ มันก็ดูดน้ำ วันนี้เริ่มนิ่มละ รู้สึกถึงความเอียง ตัดไม่ออกทุกคนมันเหนียวมาก คลิปนี้ไม่ ASMR นะทุกคน เพราะว่า <laughs> มัน เป็นคลิปทำอาหารนะเนาะ บอกไม่ใช่ ASMR แหละทุกคน ทำเพื่อความบันเทิงนะ น้ำซุปหน่อย แซ่บมาก อุ้ย มันเอียง นี่ ผมไม่คิดเหมือนกันว่าจะทำได้ อร่อยมาก ก็ เราก็จะมาทำประมาณแค่นี้นะครับ เดี๋ยว กินโชว์อีกคำนึง กินโชว์อีกคำนึงท่านผู้ชม นี่ เอ้า หล่น เฉย อร่อย ก็ เดี๋ยวขอตัวไปกินให้หมดนะ ข้างล่างอ่ะ ไม่เป็นไรนะ แต่ข้างบนเนี่ย จะจัดการกับมันยังไง บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ